เนี่ยนะฮะทองคำแท้ นะ
แต่ว่าเราทำเปอร์เซ็นต์ทองต่ำลง
ทำเปอร์เซ็นต์ทองต่ำลง
เพื่อให้ได้จำนวนการการผลิตเยอะ
แบบนี้เขาเรียกลาย
เทพนม
ลายเทพนมนะพระอาจารย์นะอ๋อเทพนม เป็นเขาเรียกกระเบื้องอะไรฮะ
กระเบื้องเซรามิก
เซรามิก
อันนี้สั่งทำจาก บริษัท เอส ซี จี
อ่าฮะ
ซึ่งมีสามหลังในประเทศไทย
อ๋อ
ลายนี้สีนี้นะ
ลายนี้สีนี้
อ่าแล้วก็เลิกผลิตไปแล้วตอนนี้ไม่ไม่ทำ
ทั้งหลังนี่หมดทองคำไป
อ่าอ่าหกสิบกว่าบาท
หกสิบกว่าบาท
หกสิบกว่ากับเจ็ดสิบบาท
โอ้โห พระประธานเนี่ยยังไงอ่ะพระอาจารย์เรามีชื่อไหมพระอาจารย์
ก็ยัง ก็พระประธานเนี่ยความจริงที่ผมตั้งใจ ให้เป็นเป็นอ่าเป็นยุคสมัยของอู่ทองเนี่ย
ครับ
ก็เพราะว่าหลวงปู่ท่านเป็นคนโบราณ
ครับ
และอีกอย่างหนึ่ง ท่านเกิดอยู่ที่บ้านโคกอู่ทอง
ครับ
ปราจีนบุรีนะประจันตคามอ่า
ครับ ครับ
ผมก็เลยเอาพระปางสมัยอู่ทองเนี่ยมาทำเป็นพระประธานองค์ใหญ่
ครับ
อ่า และส่วนองค์กลางเนี่ย สุโขทัย สุโขทัยใช่ไหม ผมก็เอาความสุขของชาวบ้านความสุขของหลวงปู่ที่ได้ได้สร้างได้พาได้พาชาวบ้านเนี่ยพัฒนานู่นนี่นั่นทำนู่นนี่นั่น ก็เอา เอาเอามาเป็น พระปางสมัยสุโขทัย
ครับ
องค์บนก็จะก็จะเห็นว่าองค์บนเป็นอู่ทอง
อืม
องค์กลางก็เป็นสุโขทัย และองค์ล่างเนี่ย องค์ล่างก็เชียงแสนสิงห์หนึ่ง
โอ
เชียงแสน้เนี่ยก็คือท่านเป็นพระที่เกี่ยวกับเมตตาและ และ รู้สึกว่าจะ มีวาจาที่ ศักดิ์สิทธิ์หน่อยก็คือว่าใครมาขอพรใครอะไรเนี่ยเวลาท่านให้พรเนี่ยจะประสบความสำเร็จตลอดอืมจะทำให้ อ่า เขาเรียกว่าอะไร มีเงินมีทองอ่ะ
ครับ
ก็ อ่าก็เลยเป็นที่มาของเชียงแสนสิงห์หนึ่ง
โอ
ก็ทำอะไรก็จะจะแสนสุขแสนสบายแสนอะไรพวกเนี้ยประมาณนี้อืม
้ ครับ แสดงว่าพระ ประธานเนี่ย
อืมมีมีความหมายหมดเลย
มีความหมายหมดเลย นะตั้งแต่องค์แรกซึ่งเป็นอู่ทอง
ใช่
องค์ที่สองสุโขทัย
ใช่
องค์ที่สามเป็น
เชียงแสนสิงห์หนึ่ง
เชียงแสนสิงห์หนึ่ง
อ่า
นะเนี่ยมีความงดงาม
แล้วก็บรรจุบรรจุของทั้งหมดอันนี้ไม่ได้เป็นปูนนะเป็นเป็นหล่อทั้งหมดเลยนะ
อ๋อหล่อทั้งหมดเลย
หล่อทั้งหมด
โอ้ฮะ นะพระประธานในอุโบสถวัดป่าใต้พัฒนารามอยู่ที่สระแก้ว
อย่างกรอบ กรอบรูปนั่นก็เป็นทองคำแท้
ฮะ
ทองคำแท้กรอบรูปอ่า
ทองคำแท้กรอบมันนะฮะ
ใช่ใช่
โอ้ปิดทองคำแท้
ไม่ไม่ได้ปิดเลยเป็นทองทองจริงๆนี่แหละ
เหรอ โอ
<laughs> ไม่ได้ใช้ทอง้ไม่ได้ใช้ทองปิดนะ
อ่ะฮะ
อ่าไม่ใช่เป็นแผ่นทองมาปิดคือเป็น
ครับ
เป็นทองคำที่เราตีเป็นแผ่นเป็นแผ่นบางๆเหมือนกับแผ่นที่เราใช้จานนะ
อ่าฮะ
อ่าแล้วมาอัดเข้ากับอ่า กระเบื้องเซรามิก
โอ
อ่ากระเบื้องกระเบื้องเขาเรียกโมเสสอ่า
้ อ่าฮะ โอ้อันนี้เป็นทองคำแท้นะ
ใช่
ใช้ทองไปทั้งหมดเท่าไหร่อะฮะ
สามสิบกว่าบาท
สามสิบกว่าบาท
อ่าสามสิบกว่าบาท
โอ้ฮะ
รวมๆแล้วเนี่ยทองที่อยู่ทองคำที่อยู่ในเนี้ยก็ประมาณ หกสิบกว่าบาทเกือบเจ็ดสิบบาทแหละ
โอ้ โอ
ก็รวมทั้งผนังด้วยนะ
้ อ๋อ นะแล้วภาพด้านหลังเป็นภาพต้นโพ
เป็น ต้นโพอันนั้นเปรียบเสมือนเหมือนของจริงเลยนะเพราะว่าใช้กระจก นิรภัย
อ๋อ
ใช้เลเซอร์ยิง
อ๋อ
เลเซอร์วาด
ครับ
เป็นเป็น นวัตกรรมใหม่ของบริษัท เอส ซี จี เขา
อ๋อ ฮะ ทำไมถึงเราเน้นต้นโพอะฮะ
ก็ ทำให้เราได้ รู้ถึง การตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าได้รู้ถึง
ครับ
ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านตรัสรู้มาจากที่ใด
ครับ
อย่างเราเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าท่านตรัสรู้ที่ใต้ต้นโพอะไรประมาณเนี้ย
ครับ โอ้ นี่แหละครับหน้าความอลังการของโบสถ์โบสถ์หลังนี้นะมีงบประมาณในการจัดสร้างลงไปเท่าไหร่ฮะพระอาจารย์
เฉพาะตัวโบสถ์กับตกแต่งตกแต่งตัวโบสถ์นะ
ครับ
ยี่สิบห้าล้าน ยี่สิบห้าล้านหน่อยๆ
ครับ
อันนี้ไม่รวมงานตกแต่งภายนอก
ครับ
ไม่รวมงานตกแต่งภายนอกเพราะภายนอกเนี่ยเรายังต้องทำไปเรื่อยๆ
ทำไปเรื่อยๆแต่ภายในนี่เสร็จสมบูรณ์แล้ว
เสร็จสมบูรณ์แล้ว
ครับ นะแล้วเปิดให้
เข้า
พุทธศาสนิกชน
เข้ามากราบไหว้บูชาพระได้ ขอพรได้
ขอพรได้
อันนี้โบสถ์หลังนี้ก็เป็นโบสถ์มหาอุดที่มี หลังเดียวในจังหวัดสระแก้ว
โอ้
แล้วก็ประยุกต์ให้เข้ากับสมัยใหม่
ครับ
ซึ่งหลายๆคนที่เข้ามาชมก็ ก็บอกว่าสวยแล้วก็เรียบง่าย
ครับ
ไม่ไม่ไม่
นะ
ไม่หวือหวาไม่เลอะเทอะ
ครับ อืมแล้วก็เย็นสบายด้วย
เย็นสบายเย็นสบาย
นะลมพัดเข้าตลอดเลย
ใช่
นะ เนี่ยพระประธาน
ก็เสก นี่ จัดพิธีเสกไปเยอะเยอะมาก
อ๋อวัตถุมงคลก็เสกในนี้
ใช่หลวงปู่ก็มาทำวัดเช้าเย็นก็ที่นี่แต่ก่อนนะแต่ก่อนเนี่ยมีปีนี้ที่ท่านไม่ได้มาแต่ปกติท่านจะมาเช้าเย็นทุกวัน
ครับ ครับ โอ้
มีมีปีเนี้ยเริ่มปีเนี้ยที่ท่านไม่ท่านไม่ไหว
ครับ พูดยาวเหรอ อันน้อยอ่ะที่เป็นคนรออ่ะ ของเล่นเชือก ปล่อยไปแล้ว รอให้
สิบสาม เมษา วันสงกรานต์วันปีใหม่คนไทย แต่ปีนี้ ราชการเลิกราชการ เราพ่อฝากข้าวชาวทนจะกลับบ้าน ขอให้ โรคภัย ทั้งหลายที่เกิดขึ้นมานี่โรคโควิด หายเร็ว จะกลับบ้านกัน วันที่เป็นสุขก็ทุกผู้ทุกคน มีอายุวันนะสุขะพละทุกทุกครั้งเถิด
สาธุ